สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะกะมื้อนี้ได้ฤกษ์ได้ยาม มาโขกมาป่าค่ะพี่น้อง อยากมาป่าตอนบ่าย พอดีโทรถามอาการลูกเรียบร้อยแล้ว หมอบ่ทันให้เยี่ยมเนาะ กะมื้ออื่นพู้นแหละวันจันทร์จั่งสิได้ไปเยี่ยม กะสาวเจ้ยอยากมาป่า แล้วกะนี่ค่ะ ก่อนเข้าโคกเข้าป่ามีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะพี่น้อง ที่เคยใส่มาโดยตลอดนั่นแหละ รักษาสิวฝ้าตกกระ จุฬาเซรั่มเด้อค่ะพี่น้องนี่ อย่าลืมสนับสนุนสาวเจ้ยนำแน่นี่นะ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปเยี่ยมลูกจังซี่นะ นี่แหละค่ะ ผู้ใดเคยใส่เพิ่นก็สั่งมาเรื่อยๆอยู่ สั่งเทื่อละสามเทื่อละห้าจังซี่นะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการตอบรับเด้อค่ะพี่น้องนี่ เกี่ยวกับใบหน้า ทุกสภาพผิว เหมาะสมทุกสภาพผิวเลยค่ะ นี่ ตอบโจทย์ทุกผิว จุฬาเซรั่มค่ะ ไป สาวเจ้ยมาตอนบ่ายนี่ จักสิหมานหรือบ่หมานดอก อยากมาป่า อยากมาออกกำลังกาย กะไปเบิ่งก็ไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิได้ส่ำใด พอผ่อนคลายเนาะ ไปลุยค่ะ เอาพอแล้วดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ขาว มาเยอะขวัญเอ้ย เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ให้มันหมานเด้อ อย่าถ่วงอย่าเตือนลูกเต้าลูกหลานเด้อ ได้หลายบ่หลายก็บ่เป็นหยัง พอแต่ได้มา เห็ดไข่ขาว เห็ดขี้เถ้า ดอกตูม เห็ดขี้เถ้า บายบายเห็ดสั่น เห็ดข้าวแป้ง มากับป้าลาตี้ ป้าลาตี้ห่อข้าวต้มแล้ว ชวนลาวมา สาวเจ้ยอยากมา แล้วก็มาพอรีวิวครีม อุ้ย พี่น้อง อุ้ย ไข่ขาว ดอกนี้ อุ้ย ได้ผ่อนคลายเนี่ย ปาด ปาด อุ้ย ปาด ปาด งามคัก โอ้ย เห็ดอิหยัง เห็ดปวกตาบบ่ เห็ดหยัง เห็ดหนังงัว โอ้ เห็ดหนังงัวใหญ่ บ่เอาดอกค่ะ เห็ดหนังงัวน้อยสิเอาอยู่ กำลังขึ้นรอบบ่าย เห็ดเผิ้งหวาน เผิ้งหวานแท้ๆ อีหลี นี่ก็มีอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ไป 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 โอ้ย ปาด เหลือครึ่งดอก เห็ดไข่ขาว หอมหอม ดอกตูม โอ้ย เจินเถินเลย งามเนาะ โอ้ย กำลังเป็นจุ่มเลย ปาด เห็ดเกิดช่วงบ่าย โอ้ย มันหมานพอได้ไม่แห้ง ถอยก่อนนี่ อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ส่วนเรื่องลูกก็ใกล้สิได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกความรักความห่วงใยเด้อค่ะ บางเทื่อกะตอบบ่เบิด บางเทื่อกะคอมเมนต์มาให้กำลังใจ ให้คำแนะนำ สาวเจ้ยก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ บางเทื่อกะโทรมา บางเทื่อกะบ่ได้รับจังซี้ ตอบ แล้วก็เว้าบ่ได้จังซี้นะ มันเว้าบ่ออก มันคาคอ บางเทื่อเพิ่นอยากให้คำปรึกษาอิหยังจังซี้นะ สาวเจ้ยกะเว้าบ่เป็น บางเทื่อมันบ่อยากสิเว้านั่นนะ ป๊าด ถืกแดด ป๊าด บ่ทันเบิด เหลื่อมแดด ป๊าด เบิ่ง เลีย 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 มึง ให้เออแน่ ขออนุญาตเออแน่ นี่ นี่ จักกะหลอกกะแต ดอกนี้ หมาน ไปบ่ายเห็ด ก็พอดีว่าตาโดยสิไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์นำพอดีว่าลูกสาวตาโดยกะสิไป เฝ้าอยู่เป็นอาทิตย์ อยู่โรงพยาบาลสุรินทร์สาวเจ้ยกะ อุ่นใจแน่ เพราะว่า ไอ้แจ๋วลูกสาวตาโดยกะไปเยี่ยม ไปซื้อขนมไปฝากลูกชายจังซี่ อีกดอกหนึ่ง โอ้ยมีแต่ดอกตูมเลย พอดีขัวปนไปวัดมื้ออื่น มื้อวันเขาสากไง พอดีได้ปนนะ โอ้ย นี่ดอก ชุบ เห็นมันปูสีเหลืองโอ้ย กินผัดเด้ ดอกใหญ่อยู่ได้นี่ โอ้ยบ่มีเวลา มันสิคำก่อน เห็ดคอนทาเลน ชึบ หลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง กำลังงาม ใหญ่ๆเลย ความจริงหลายอยู่ค่ะพี่น้องบ่มีเวลา ข้าแต่เก็บเห็ดมันปูนี่ใส่เวลาเลยนี่ ดอกน้อยๆก็หลาย โอ้ยหาเห็ดไข่ก่อนบัดนี้ โอ้ยรู้สึกว่าสิเป็นดอกบานใหญ่เติบ เห็นเห็ดแบบนั่น นั่น อุ้ย มัน นี่แห้งดีต่อใจค่ะพี่น้อง นี่พอ กำลังดันดิน ผักห้วย ตัว นี่เห็ด เห็ดไข่เขียว อุ้ย น้ำของหัว อุ้ย ขา ป๊าด อุ้ย เบิ่ง ขาใหญ่แฮง น่าเละ ป๊าด ขนาดจุดเดียวกันยุง ยุงหวีวีวี บอกพี่น้อง แบบ ตูมเห็ดไข่เขียว หอย กล้องก็บ่เห็นเห็ด นึกว่าสิเสยดอกเห็ด อุ้ย นั่นอีหลี อุ้ย เปื่อย บ่ได้บ่ บ่ได้ ไข่เขียว กำลังเกิดใหม่ โอ้ย มีแต่ดอกตุ่มๆ เลย มีแต่ดอกงามๆ เลย ป๊าด ยอดอีเขือง ความจริงก็เห็ดสิหลายอยู่ดอก แต่ว่าแข่งกับเวลา มันเริ่มค่ำ ที่ไข่เขียวดอก นี่กำลังเกิด ค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เบิ่ง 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 ป๊าด พูน บ้านเห็ดไข่ภาคเหนือ เนี่ย เป็นเห็ดไข่กระดุม บานแล้วบ่ค่อยใหญ่ปานใด ปวกกิน เอ้า เห็ดคือออกจังซี่ โอ้ มันหัก หักพับลง ขา ดอก เบิ่งสิพาลุ้น ดอกน้อยก็มี ไข่เขียว เบิ่งเห็ดแหลบ โอ้ พูน อีกดอกหนึ่ง นึกว่าจะมีดอกเดียว โอ้ย ไข่เขียว อุ้ย เอาได้บ่นี่ ก็เสียดายคัก ปาด นี่ เน่าพอดีเลย เป็นเสือ หอยเดือ นี่ งามแฮง ป๊าด คิดว่าแต่หน่วยบักขะนิ่ง คิดว่าแต่หน่วยผลไม้ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สมควรแก่เวลาแล้ว ค่ำ เพราะว่าบ่าย 3 โมงกว่าแล้ว นี่ค่ะ มาพอหอมปากหอมคอนะคะพี่น้อง พอได้กินได้อยาก พอได้หายคิดถึงคิดฮอดเนาะ อ่ะ สรุปยอดกะได้หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ มาแบบฝ่าวๆเนาะมาตอนบ่าย ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วค่ะพี่น้อง หาเห็ดรอบบ่ายหมานเติบอยู่ ฝากไว้น้ำแน่เด้อค่ะพี่น้อง จุฬาเซรั่มรักษาสิวฝ้าตกกะ หน้าใสตอบโจทย์ทุกผิว กะคนใดที่ หน้าตาสดชื่น ก็คือสาวเจออย่างสี่เนาะ แบบสาวเจออยู่ในช่วงที่แบบว่า คิดมากแน่อย่างสี่เนาะ แต่ขันแมนผู้ใด ที่แบบว่าสดชื่นแจ่มใสใสนี่ก็สิเห็นผลดีอยู่ค่ะพี่น้อง นี่จุฬาเซรั่มเด้อค่ะ ฝากไว้น้ำแน่ พอได้เป็นค่าน้ำมันไปหาลูกหาเต่าค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ย เอายากันหน่อย ที่เครื่องใหญ่